การเกิดใหม่ของบุรุษสู้ชีวิต ตอนที่ ห้าสิบหก เคล็ดวิชาเวทมนต์น้ำแข็ง ตอนที่สอง สัมผัสจิตวิญญาณของหนิงเฉิงนั้นไม่ได้ทำให้เขาผิดหวังเลย ในขณะที่เขาใช้สัมผัสจิตวิญญาณกวาดผ่านชิ้นส่วนหยกแรกที่มีเคล็ดวิชาเวทมนต์เขาก็สามารถมองเห็นเนื้อหาที่อยู่ภายในชิ้นส่วนหยกได้อย่างชัดเจน เคล็ดวิชาสามสิบหกหอกน้ำแข็งระดับลึกล้ำ
เคล็ดวิชาสามสิบหกหอกน้ำแข็งระดับลึกล้ำ
เมื่อหนิงเฉิงได้อ่านเนื้อหาในชิ้นส่วนหยกแล้วเขาก็สบถออกมาอย่างไม่พอใจ ไอ้ผีเฝ้าเรือคนนั้นรู้ว่าเขามีแค่เพียงดาบเหินฟ้าเท่านั้นแต่มันก็ยังมอบวิชาหอกให้กับเขามาแม้ว่าจะเป็นเคล็ดวิชาระดับลึกล้ำแต่มันจะมีประโยชน์อะไรกับเขาล่ะเขาจะไปหาสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นหอกมาจากไหนนับภาษาอะไรกับสิ่งนี้และเคล็ดวิชานี้ก็ไม่เหมาะกับรากฐานจิตวิญญาณของเขาด้วยซ้ำ แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้รับเทคนิคระดับลึกล้ำมาแต่เขาก็ไม่สามารถฝึกฝนมันได้จริงๆแม้ว่าหนิงเฉิงจะรู้สึกหดหู่ใจมากแต่เขาก็ยังคงอ่านเนื้อหาของเคล็ดวิชานี้ต่อไป ยิ่งอ่านเท่าไหร่หนิงเฉิงก็ยิ่งรู้สึกหดหู่ใจมากขึ้น ด้วยเคล็ดวิชาสามสิบหกหอกน้ำแข็งมันสามารถสร้างแสงหอกน้ำแข็งขึ้นมาสามสิบหกดวงได้แสงหอกสามสิบหกดวงเหล่านี้สามารถเชื่อมต่อกันและใช้เพื่อสร้างหอกน้ำแข็งและอีกอย่างคือเขาสามารถใช้มันเพื่อสร้างค่ายกลหอกน้ำแข็งได้ภายใต้อาณาเขตของหอกน้ำแข็งทั้งสามสิบหกเล่มฝ่ายตรงข้ามไม่มีโอกาสที่จะหลบหนีด้วยซ้ำนี่มันเป็นหนังเครื่องจักรสังหารดีๆนี่เองแม้ว่าเคล็ดวิชานี้จะมีค่ามากแต่เขาก็ไม่สามารถฝึกฝนมันได้หนิงเฉิงถอนหายใจออกมาขณะที่เขาวางแผ่นหยกไว้ข้างๆและหยิบแผ่นหยกอีกอันที่มีเคล็ดวิชาเวทมนต์อื่นออกมาแต่เมื่อเขาส่งสัมผัสจิตวิญญาณเข้าไปในแผ่นหยกอันใหม่หนิงเฉิงก็รู้สึกโกรธจัดขึ้นมา เคล็ดวิชาเจ็ดดาวลูกไก่เข็มน้ำแข็ง
เคล็ดวิชาเจ็ดดาวลูกไก่เข็มน้ำแข็ง
ระดับลึกล้
ระดับลึกล้ำ
ำถึงแม้มันจะเป็นเคล็ดวิชาระดับลึกล้ำแต่มันก็เป็นธาตุน้ำแข็งอีกรอบหนิงเฉิงรู้จักรากฐานจิตวิญญาณของเขาดีเขามีรากฐานจิตวิญญาณแบบผสมผสานสามอย่างได้แก่ไฟไม้และดินตอนนี้หนิงเฉิงก็มีความรู้เกี่ยวกับรากฐานจิตวิญญาณอยู่บ้างเขารู้ว่ารากฐานจิตวิญญาณธาตุน้ำแข็งนั้นไม่ได้เป็นรากฐานจิตวิญญาณที่หายาก เคล็ดลับวิชาธาตุน้ำแข็งนั้นมีเพียงจอมยุทธที่มีรากฐานจิตวิญญาณธาตุน้ำแข็งเท่านั้นที่สามารถเรียนรู้มันได้และมีเพียงผู้เขาเท่านั้นที่จะดึงศักยภาพของมันออกมาได้มากที่สุดหากจอมยุทธที่มีรากฐานจิตวิญญาณธาตุอื่นพยายามจะฝึกฝนมันผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะต่ำมากหรือในบางกรณีอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ฝึกด้วยซ้ำไป และเคล็ดวิชาเจ็ดดาวลูกไก่เขียวน้ำแข็งนี้น่ากลัวและโหดเหี้ยมกว่าเคล็ดวิชาสามสิบหกของน้ำแข็งมากอย่างไรก็ตามมันต้องใช้สิ่งประดิษฐ์ประเภทเข็มที่มีขนาดเล็กกว่าขนวัวหากใครที่ฝึกฝนมาจนถึงขีดสุดพวกเขาสามารถป้องกันวิญญาณจากการหลบหนีได้และยังสามารถใช้ลอบสังหารผู้อื่นได้เป็นอย่างดีมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คู่ต่อสู้จะสามารถหลบจากเข็มน้ำแข็งได้ เป็นเคล็ดวิชาที่ชั่วร้ายดี
เป็นเคล็ดวิชาที่ชั่วร้ายดี
ฉันชอบมัน
ชอบมัน
หนิงเฉิงคิดกับตัวเอง หลังจากที่เขาอ่านเนื้อหาในชิ้นส่วนหยก แต่ถึงกระนั้นหัวใจของเขาก็ยิ่งหดหู่มากขึ้นกว่าเดิม แม้ว่าเขาจะชอบมัน แต่เขาจะใช้งานมันได้ยังไงล่ะ ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาไม่มีรากฐานจิตวิญญาณธาตุน้ำแข็งเลย ต่อให้เขาฝึกฝนมันได้ เขาก็ไม่มีสิ่งประดิษฐ์ประเภทเข็มอยู่ดี หนิงเฉิงเกาหัวด้วยความทุกข์ใจ เขารู้ว่าในขอบเขตรวบรวมลมปราณ การใช้สมบัติจิตวิญญาณได้ก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากอยู่แล้ว แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่มีเคล็ดวิชาเวทมนต์ใดๆเลย เมื่อเทียบกับคนอื่นแล้ว เขายังย่ำแย่กว่ามาก เคล็ดวิชาเวทมนต์ที่เขาเข้าใจตอนนี้ นอกเหนือจากดาบสายลมแล้ว เขาก็สามารถเสกบอลไฟธรรมดาธรรมดาออกมาได้เท่านั้น สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรากฐานจิตวิญญาณ และเป็นวิชาเวทมนต์ที่ใครๆก็สามารถใช้ได้ นอกจากเคล็ดวิชาดาบเพลิงที่เขาได้รับมาก่อนหน้านี้แล้ว เขายังสามารถใช้ลำแสงดาบได้ แต่นั่นเป็นพลังของดาบเหินฟ้าเท่านั้น หากเขาพบคู่ต่อสู้ที่มีสิ่งประดิษฐ์ที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน ลำแสงดาบของเขาก็ไม่มีค่าเลย หนิงเฉิงผิดหวังอย่างมากกับเศษชิ้นส่วนหยกที่เขาได้รับมา จากนั้นเขาก็ออกมาจากโพรงต้นไม้ เขาฝึกฝนในโพรงต้นไม้มานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว และรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างมาก หนิงเฉิงเดินไปที่ทะเลสาบ และกำลังเตรียมพร้อมจะใช้น้ำใสๆของทะเลสาบเพื่อชำระล้างร่างกายของตัวเอง ทันใดนั้นเขาก็เห็นน้ำของทะเลสาบปะทุขึ้นมาหลายฟุต น้ำพุนี้เหมือนกับที่เขาเห็นในตอนเมื่อเดือนที่แล้วทุกประการ และยังคงมีพลังฉีที่เข้มข้นอยู่ในนั้น ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวเลยก็คือ ดูเหมือนว่าน้ำพุนี้จะสูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย หลังจากผ่านไปประมาณสิบลมหายใจ กระแสน้ำก็ตกกลับลงมาที่ทะเลสาบ และกลับมาเงียบสงบเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง สมองของหนิงเฉินประมวลผลอย่างรวดเร็ว เขานึกออกทันทีว่าน้ำพุที่ปรากฏขึ้นมาในวันนี้มันห่างจากครั้งที่แล้วหนึ่งเดือนพอดี ดังนั้นน้ำพุที่พุ่งขึ้นมานี้น่าจะเกิดเป็นประจำ และยังมีพลังฉีที่เข้มข้นด้วย หนิงเฉิงต้องการนำลุงไปดูใต้ทะเลสาบ และดูว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่แล้วเขาก็ตระหนักได้ว่าเขาไม่มีเคล็ดวิชาเวทมนต์เป็นของตัวเอง ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกท้อแท้เล็กน้อย เคล็ดวิชาระดับลึกล้ำ ไม่ว่าจะเป็นสามสิบหกหอกน้ำแข็ง หรือเจ็ดดาวลูกไก่เขียวน้ำแข็ง ล้วนเป็นอะไรที่น่าประทับใจอย่างแน่นอน แต่เขาจะเรียนรู้มันได้อย่างไรล่ะ เขาสามารถใช้ดาบเหินฟ้าแทนหอกได้หรือไม่ ในชิ้นส่วนหยกนั้นมีการกล่าวถึงหอกน้ำแข็งสามสิบหกเล่ม หากเขาสามารถลองฝึกฝนมันและเปลี่ยนเป็นดาบน้ำแข็งสามสิบหกเล่มได้มันก็คงจะดี แม้ว่ารากฐานจิตวิญญาณของเขาจะไม่มีธาตุน้ำแข็งอยู่ แต่เขาก็มีลูกปัดมงคล ไม่แน่ว่าเขาอาจจะฝึกฝนมันได้ หนิงเฉิงครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมา เขาหยิบดาบเหินฟ้าออกมาโดยตรง และพยายามฝึกฝนมันด้วยดาบ แม้ว่าการรับรู้และความทรงจำของหนิงเฉิงจะไม่มีใครเทียบได้ แต่เขาก็กังวลว่าด้วยรากฐานจิตวิญญาณของเขา เขาจะไม่สามารถฝึกฝนเคล็ดวิชาสามสิบหกหอกน้ำแข็งได้ เมื่อเขาหันไปใช้ดาบและเริ่มฝึกฝนเคล็ดวิชานี้ เขาก็รู้ได้ทันทีว่าเขาต้องการฝึกฝนมันมากกว่าเมื่อก่อน หนิงเฉิงหมุนเวียนพลังฉีภายใต้คำแนะนำของเคล็ดวิชาสามสิบหกหอกน้ำแข็ง โดยไม่คาดคิดจู่ๆแสงดาบน้ำแข็งก็ก่อตัวขึ้นมาโดยไม่รอช้า เขาค้นพบโดยทันทีว่าแสงดาบน้ำแข็งที่หนาแน่นและสมบัติจิตวิญญาณของเขานั้นค่อนข้างคล้ายกัน และมันสามารถรวมเข้าด้วยกันได้ และในขณะนั้นเองก็มีแสงดาบที่แปลกประหลาดออกมาจากดาบเหินฟ้าของเขา ในเมื่อหนิงเฉิงไม่มีรากฐานจิตวิญญาณธาตุน้ำแข็ง เขาจึงใช้สัมผัสจิตวิญญาณเพื่อสนับสนุนและควบคุมแสงดาบนี้แทน เกิดเสียงระเบิดดังขึ้นมาเล็กน้อย เนื่องจากสัมผัสจิตวิญญาณของหนิงเฉิงไม่เพียงพอ ดาบเหินฟ้าในมือของหนิงเฉิงจึงตกลงกับพื้น แต่ถึงกระนั้นหนิงเฉิงก็ไม่แปลกใจเลย แต่กลับมีความสุขอย่างมาก เขาหัวเราะและพูดว่า ข้ามีคุณสมบัติที่เหนือกว่าคนอื่นจริงๆ และยังสามารถเชี่ยวชาญเคล็ดวิชาธาตุน้ำแข็งได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าเขาจะตื่นเต้น แต่เขาก็ยังไม่หยุดยกย่องตัวเอง หนิงเฉิงรู้แล้วจริงๆว่า ตอนนี้เขาสามารถฝึกฝนเคล็ดวิชา สามสิบหก หอกน้ำแข็งได้ และมันไม่เกี่ยวกับรากฐานจิตวิญญาณของเขาอย่างแน่นอน เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับลูกปัดมงคล ตอนนี้หนิงเฉิงยังสงสัยอีกว่าเขามีรากฐานจิตวิญญาณธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้นมาหรือไม่ แต่เขาก็ไม่สามารถทดสอบได้ในตอนนี้ เนื่องจากเขายังไม่มั่นใจในเรื่องนี้นัก ในอนาคตหากเขามีโอกาส เขาจะไปหาสิ่งประดิษฐ์ทดสอบรากฐานจิตวิญญาณเพื่อทดสอบดูว่าเขามีรากฐานจิตวิญญาณธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้นมาหรือไม่ เมื่อมีโอกาสฝึกฝนเคล็ดวิชาเวทมนต์หนิงเฉิงก็ใช้ความพยายามอย่างมากในการควบคุมดาบเหินฟ้าอย่างอดทน และใช้ สามสิบหก หอกน้ำแข็งที่เขาดัดแปลงครั้งแล้วครั้งเล่า ในตอนแรกเขาสามารถร่ายแสงดาบออกมาได้เพียงดวงเดียว แต่ด้วยการแก้ไขเคล็ดวิชา สามสิบหก หอกน้ำแข็งอย่างต่อเนื่องในใจเขา สามวันต่อมาเขาก็สามารถร่ายแสงดาบน้ำแข็งได้ถึงสามดวง ห้าวันต่อมาหนิงเฉิงก็สามารถร่ายแสงดาบน้ำแข็งได้มากถึงห้าดวง แต่หนิงเฉิงรู้ดีว่าด้วยระดับพลังยุทธของเขาในปัจจุบันแสงดาบน้ำแข็งห้าดวงก็คือขีดจำกัดของเขาแล้ว หากเขาไม่ได้ใช้ดาบเหินฟ้า เขาก็จะสามารถร่ายแสงดาบได้อีกสองดวง แต่แสงดาบที่เขาร่ายจะมีพลังจำกัดเท่านั้น ดังนั้นเห็นได้ชัดว่าสัมผัสจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆ ในเมื่อเขาฝึกฝนเคล็ดวิชา สามสิบหก หอกน้ำแข็งได้ หนิงเฉิงจะไม่พลาดโอกาสในการฝึกเคล็ดวิชาเจ็ดดาวลูกไก่หอกน้ำแข็งแน่นอน แต่เนื่องจากเขาไม่มีสิ่งประดิษฐ์ประเภทเข็ม เขาจึงทำได้เพียงแต่ใช้ดาบเหินฟ้าแทนได้เท่านั้น แม้ว่าเขาจะเปลี่ยนจากเข็มเป็นดาบ หนิงเฉิงก็ยังคงแก้ไขเคล็ดวิชาเหล่านี้ในหัวอยู่ตลอดเวลา ในวันที่สิบ หนิงเฉิงก็สามารถควบคุมดาบเหินฟ้าเพื่อโจมตีได้อย่างชำนาญแล้ว แต่เนื่องจากดาบเหินฟ้ามีระดับเสียงมากเกินไป เขาจึงไม่สามารถดึงประสิทธิภาพของเคล็ดวิชานี้ออกมาได้ทั้งหมด สถานที่ที่หนิงเฉิงกำลังฝึกฝนนั้นเงียบสงบมาก นอกจากสัตว์อสูรตาแดงที่ไล่ตามมาก่อนหน้านี้ หนิงเฉิงก็ไม่พบสัตว์อสูรตัวอื่นเลย อย่างไรก็ตาม ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมา หนิงเฉิงได้รวมเคล็ดวิชา สามสิบหก หอกน้ำแข็ง และเคล็ดวิชาเจ็ดดาวลูกไก่เขียวน้ำแข็งเข้าด้วยกัน ในขั้นแรก เขาสามารถร่ายแสงดาบน้ำแข็งได้แล้ว จากนั้นเขาก็ใช้สิ่งประดิษฐ์ประเภทเคียวอีกอันสำหรับเคล็ดวิชาเจ็ดดาวลูกไก่เขียวน้ำแข็ง เขาซ่อนมันไว้ภายในแสงดาบน้ำแข็ง และใช้มันเพื่อลอบโจมตี น่าเสียดายที่มันไม่ใช่เคล็ดวิชาเจ็ดดาวลูกไก่เขียวน้ำแข็งที่แท้จริง ถ้าเขามีสิ่งประดิษฐ์ประเภทเข็มแล้วก็เขาสามารถเผชิญหน้ากับจอมยุทธที่อยู่ในจุดสูงสุดของขอบเขตรวบรวมลมปราณได้ เคียวที่เขาได้มานั้นเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เขาได้มาจากนักพรตผูก น่าเสียดายเป็นอย่างมาก เมื่อใช้มากับเคล็ดวิชาเจ็ดดาวลูกไก่เขียวน้ำแข็งแล้ว ประสิทธิภาพของมันก็ด้อยกว่าต้นฉบับเยอะมาก ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น แต่หนิงเฉิงก็เชื่อว่าด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา เมื่อรวม สามสิบหก หอกน้ำแข็งและเจ็ดดาวลูกไก่เขียวน้ำแข็งเข้าด้วยกัน จอมยุทธขอบเขตรวบรวมลมปราณธรรมดาธรรมดาจะไม่สามารถต่อกรกับเขาได้แน่นอน ในวันนี้ขณะที่หนิงเฉิงกำลังคิดว่าจะกลั่นเคียวที่เขาได้มาจากนักพรตพลูให้กลายเป็นเข็มบางๆได้ยังไง จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงสายลมพัดแผ่วเบามา มีคนมางั้นเหรอ หนิงเฉิงยืนยันได้ทันทีว่าเขาไม่ได้ฟังผิดไป เขาสามารถระบุได้ว่ามีคนกำลังมาทางนี้แน่นอน สถานที่แห่งนี้อยู่ลึกเข้าไปในป่าดาอัน คนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถมาที่นี่ได้แน่ๆ แม้แต่ผู้ฝึกตนขอบเขตการสร้างแก่นแท้ก็ไม่กล้าเข้ามาในป่าดาอันเพียงลำพัง คนแบบไหนจะกล้ามาที่นี่ล่ะ เหตุผลที่หนิงเฉิงยังไม่กล้าออกไปจากที่นี่นั้นก็เพราะว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นยังไม่เพียงพอ และด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่กล้าวิ่งไปรอบๆป่าดาอัน